คุณเคยได้ยินเรื่องตำนานลิฟต์แดงกันบ้างหรือเปล่าครับ
ไอ้ลิฟต์ตัวนี้มันไม่ได้เป็นสีแดงแบบนี้หรอก แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้นแล้วเนี่ย ไอ้รอยเลือดที่มันติดอยู่
ถ้าใครเคยได้ยินเนี่ยก็น่าจะพอรู้คร่าวๆนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์ของไทยนั่นก็คือเหตุการณ์ หก ตุลา แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องตำนานลิฟต์แดงวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ
เชื่อหรือไม่
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้คนไทยนั้นลืมไม่ลงนั่นก็คือเหตุการณ์ หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่เรานั้นรู้จักกันในชื่อตุลามหาวิปโยคหรือว่าวันฆ่านกพิราบซึ่งผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินแล้วก็ฟังเรื่องเล่าขานกันมาบ้างนะครับแต่เหตุการณ์ในวันเดียวกันนั้นเนี่ยยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวสุดหลอนเกิดขึ้นนั่นก็คือตำนานลิฟต์แดงที่ถูกกล่าวขานต่อกันมาถึงความสยองขวัญถึงขนาดที่ว่าภาพยนตร์ไทยบางเรื่องเนี่ยยังได้นำเรื่องราวนี้ออกมานำเสนอกันอีกด้วยแหละครับซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องราวจากนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์จริงในช่วงเวลานั้นที่ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์และจุดเริ่มต้นของตำนานลิฟต์แดงครับ โดยจุดกำเนิดของเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากการปราบปรามการชุมนุมการประท้วงของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่ถูกล้อมรอบไปด้วยตำรวจและกำลังพลกึ่งทหารและได้มีการระดมยิงเข้าไปในมหาวิทยาลัยแหละครับทำให้ผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ยก็ต่างพากันวิ่งหลบหนีไปตามส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัยซึ่งได้มีผู้ประท้วงส่วนหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้าไปหลบในลิฟต์ของอาคารคณะศิลปศาสตร์แล้วก็ถูกยิงตายภายในลิฟต์ตัวนั้นทั้งหมดแหละครับโดยเลือดของผู้เสียชีวิตนั้นได้กระจัดกระจายไปทั่วลิฟต์จนทำให้ลิฟต์ตัวนั้นเนี่ยได้รับฉายาว่าลิฟต์แดงและบ้างก็ยังเชื่อกันว่าวิญญาณของนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ภายในลิฟต์ตัวนั้นจนถึงปัจจุบัน แล้วถ้าเกิดถามว่าลิฟต์ตัวนั้นมีผีอยู่จริงหรือเปล่าเอาจริงๆแล้วเราก็ยังคงหาข้อสรุปไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องเล่าแบบปากต่อปากกันครับว่าในเวลากลางคืนลิฟต์ตัวนี้มันก็จะขึ้นลงเองทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่บนตึกครับบางครั้งเวลาเย็นๆเนี่ยหากขึ้นลงลิฟต์ตัวนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงประหลาดหรือว่าบางครั้งลิฟต์ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะกระตุกแบบรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุด้วยครับและหลังจากเริ่มมีเสียงเล่าลือกันมากยิ่งขึ้นถึงความสยองขวัญของลิฟต์ตัวนี้ทั้งนักศึกษาภารโรงหรือแม้กระทั่งอาจารย์เนี่ยต่างก็เคยสัมผัสถึงเหตุการณ์ขนหัวลุกมาแล้วนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่มีคนเข้าไปในลิฟต์คนเดียวและได้มองเห็นเงาสะท้อนของประตูและเห็นว่ามีคนอยู่ในลิฟต์เต็มไปหมดหรือบางคนที่กำลังขึ้นลิฟต์เนี่ยก็มีนักศึกษาหญิงเดินเข้าลิฟต์ไปด้วยแล้วพอประตูลิฟต์ปิดลงเนี่ยจู่ๆร่างของเธอก็เปลี่ยนไปร่างของเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือดแหละครับก่อนที่จะหายไปในพริบตาหรือบางครั้งอยู่ดีๆลิฟต์ตัวนี้นั้นก็แจ้งน้ำหนักเกินแบบไม่ทราบสาเหตุทั้งๆที่ขึ้นลิฟต์กันมาแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองครับ และนอกจากนี้เมื่อหลายปีก่อนก็ได้มีนักศึกษาคณะศิลปกรรมชั้นปีที่สองได้เล่าเอาไว้นะครับว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะไม่มีใครกล้าขึ้นลิฟต์แดงคนเดียวเพราะขึ้นชื่อว่าหลอนมากแม้กระทั่งไม่มีใครกล้าเดินผ่านลิฟต์แดงเลยด้วยซ้ำนะครับยิ่งตอนที่ประตูลิฟต์เปิดค้างไว้จะไม่มีใครกล้ามองเข้าไปเพราะว่าเคยมีเรื่องเล่ากันว่ามีคนมองเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ได้เห็นภาพของศพที่จมกองเลือดนอนทับร่างกันอยู่ในลิฟต์จำนวนมากจึงทำให้ลิฟต์นี้ไม่มีใครกล้ามองภายในกันเลยทีเดียวครับ และที่ทุกคนเรียกติดปากกันว่าลิฟต์แดงนั่นก็เป็นเพราะว่าหลายครั้งที่ลิฟต์ตัวนี้นั้นถูกทาสีใหม่ให้เป็นสีขาววันต่อมาเนี่ยก็มักจะมีสีแดงปรากฏขึ้นแบบไม่ทราบสาเหตุอยู่เสมอนั่นเองแหละครับ โดยในปัจจุบันลิฟต์แดงตัวนี้เนี่ยได้ถูกถอดออกไปนานแล้วนะครับเพราะมีสภาพที่ผุพังและได้นำลิฟต์ตัวใหม่มาแทนที่แต่อย่างไรก็ตามทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังคงเก็บประตูของลิฟต์แดงเอาไว้นะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความสูญเสียของเหล่านักศึกษาผู้บริสุทธิ์และเพื่อให้คนรุ่นหลังนั้นได้ระลึกถึงสืบต่อกันไปครับ แต่ก็ยังคงมีนักศึกษาบางส่วนที่ประสบพบเจอกับเหตุไม่คาดคิดนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้แน่ชัดซึ่งถ้าหากใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เชื่อหรือไม่